บรรยากาศดีจริงๆเลยนะ เดินเล่นสักหน่อยละกัน เฮ้ยไอ้แกโอ้เปล่าๆก็ไม่มีอะไรครับ ยายฉันรู้นะว่าแกคิดจะทำอะไรฉันน่ะ เปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับโอ้ทำอะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับเปล่าครับ แกตายซะเถอะโอ้เอามันไปขังคุกโอ้ผมเปล่าทำอะไรผิดนะครับโอ้อย่าทำอะไรผมเลย ไอ้หมอนั่นคิดจะทำอะไรฉันอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้แกเอ้ยมันหมดยุคแกแล้วแหละไอ้แกเอ้า เอามันไปขังคุกอ้าวผมผิดอะไรอีกเนี่ยโอ้ย ไอ้คนสมัยนี้นี่มันไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆ โอ้ยแกทำฝาแฝดของฉันสองคนตายไปแล้วแกต้องชดใช้ไอ้แก นี่แหละอ้อ มงนี่ต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียวเท่านั้น เดินสวยๆ โอ้โหตายซะเถอะไอ้แกนี่มาทำอะไรฮะ อ๋อก็ผมเปล่านะครับโอ้ตีแน่โอ้ยศพเยอะจัง องค์ราชาไหมคะชาสักหน่อยไหมคะจะทำอะไรเนี่ยเปล่าค่ะ แกตายซะเถอะเอ้ยทำอะไรน่ะเอาเปล่านะคะดิฉันเปล่าเอามันไปขังคุก อ้าวอุ้ยศพเยอะจังเลย โอ้โห ราชาทำอะไร เอาเปล่าครับโอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่นะโอ้โหโครงกระดูก โอ้ตายแล้วหวัดดีค่ะโอราชาเพคะ ทำอะไรน่ะว่าเชาะจึงเชาะไม่มีอะไรค่ะ องค์ราชาทำอะไรเอาเปล่านะคะ เอามันไปขังคุกว้าตายแล้วอ้อโอ้โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ องค์ราชาเพคะ ถ้าเราโดนองค์หญิงจับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ อ๋อ ไปก่อนนะคะองค์ราชา โอ้ รีบมาหาพี่นะจ๊ะที่รักได้เลยค่ะ เต้นรำวงเต้นรำวงทำอะไรโอ้เจ้าโอ้เจ้าถึงเจ้าเจ้าโอ้ย ง้างมือแล้วก็ฟาดโอ้เจ้าทำอะไรน่ะ ฉันรู้หมดนะเอามันไปขังคุกไม่นะโอ้โหนั่นมัน อะไรกันเนี่ยเหม็นจริงๆ จะต้องล้างแค้นให้ตระกูลของฉันทำอะไรเนี่ยอ๋อเปล่านะคะ เอามันไปขังคุก โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วอะไรเนี่ย แกทำผู้เฒ่าเต่าของฉันตายไปจะชดใช้ทำอะไร โอ้เอามันไปขังคุก อ๋อ โอ้ยเอ้ยน่ากลัวจริงๆ ตายซะเถอะทำอะไรอ้อเปล่าค่ะมันไปขังเอาไปเด้อนี่แหละโอ้ องค์ราชาขอรับ องค์ราชา โอ้ว่าไงเหรอ ดื่มชาสักหน่อยไหมครับ ขอบคุณครับ อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยชาพันธุ์ เฮ้ยแกนี่ต้องตายหรือมือของข้าทำอะไร เปล่าขอรับเอามันไปขัง อ้าวพี่น้องของฉันเต็มไปหมดเลย ฟังเพลงไหมครับองค์ราชาทำอะไร อ๋อเปล่าขอรับเอามันไปขัง มองบนอ้าวอะไรกันเนี่ย หน่อยแกฉันจะไม่ยอมให้แกทำอะไรอีกแล้วทำอะไรโอ้เปล่าค่ะ เอามันไปขัง โอ้ไม่นะโอ้ ไม่นะนั่นมันชาลีนั่นมันจิมมี่นั่นมันตุ๊ตู่ องค์ราชาไปคะแกทำอะไรโอ้เปล่าไปคะโอ้เอามันไปขัง โอ้ตายละโอ้ มึนเอ้ย องค์ราชาขอรับ อะไรเหรอ อ๋อสวัสดีครับโอ้โหให้พรขอรับโอ้โหฉันรู้สึกแบบ เฟรชมากๆเลยล่ะครับคุณนะไม่เป็นไรครับยินดีครับองค์ราชาอ๋อนี่จะถึงประตูแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหประตูที่สวยจริงๆเลยนะเนี่ย เปิดประตูให้ข้าจงได้ฮ่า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  ตายก่อนองค์ราชา
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เม้น บอกหยกหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงก็ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย